พวกอำมาตย์ข้าราชบริพารนายทหารชั้นผู้ใหญ่ก็เอาแต่คิดจะกอบโกยร่ำรวยกันมหาศาลไม่มีผู้ใดหวังดีต่อชาติบ้านเมืองอย่างแท้จริงมีโอกาสก็โกงกันสารพัดทำให้บิดาองค์ข้าพเจ้ากับบิดาของสินธุทนไม่ไหวจึงตัดสินใจรวบรวมสมัครพรรคพวกต้องการเข้ายึดอำนาจการปกครองและเปลี่ยนผู้บริหารเก่าเสียใครเป็นคนดีก็จะเอาคงไว้อยู่ใครไม่ดีจะเอาชีวิตเสียให้หมดสำหรับพระราชานั้นจะถวายให้ครองราชสมบัติเช่นเดิมเพราะทรงเป็นพระราชาที่ดีเหลือเกินประชาชนรักใคร่จงรักภักดีแต่ก่อนจะลงมือกระทำการใดๆบิดาของข้าพเจ้ากับบิดาของสินทุกลับ ถูกจับได้เสียก่อนจึงถูกตั้งข้อหาเป็นกบฏกับบ้านเมืองซึ่งจะต้องถูกประหารชีวิตภายใน7วันนี้นครากล่าวด้วยเสียงเรียบว่าข้าพเจ้าแสดงความเสียใจต่อท่านทั้งสองด้วยความจริงใจประภาสกล่าวตอบว่าข้าพเจ้ารู้สึกว่าสังคมมนุษย์เรานี้ช่างเต็มไปด้วยความผิดพลาดเสียจริงๆไม่มีผู้ปรีชาสามารถที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องในเวลาที่ควรจะกระทำและเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างหรือโอกาสอันดีงามได้ผ่านพ้นไปแล้วเราก็ได้แต่ทอดถอนใจสะอื้นเพราะความชอกช้ำระกำใจนคราจึงกล่าวขึ้นมาว่า เรื่องนี้เป็นเหตุมาจากกิเลสตัณหาอยากมีอยากได้ ไม่มีที่สิ้นสุดของมนุษย์นั่นเองนี่เป็นปัจจัยสำคัญทำให้สังคมของเราประสบปัญหากันทั่วทุกระแหงกันทุกวันนี้ข้าพเจ้าเห็นว่าเรามีสองทางเลือกเท่านั้นหนึ่งคือกระโดดลงไปแก้ไขปัญหาด้วยมือของเราเองกับสองคือปลีกตัวแยกออกไปจากสังคมไม่ยอมรับรู้เรื่องราวใดๆไม่ข้องเกี่ยวกับสังคมจากนี้ไปประภาสกล่าวต่อว่า ด้วยวัยของเราด้วยความรู้ความสามารถของเราตอนนี้น่าจะต้องเลือกทางที่หนึ่งส่วนทางที่สองนั้นคงจะเลือกก็ต่อเมื่อไม่สามารถแก้ไขสิ่งใดๆอีกแล้วการเอาตัวรอดเพียงอย่างเดียวนั้นไม่ยากเลยแต่เราควรจะเห็นแก่บ้านเมือง และ เพื่อนร่วมชาติของเราที่กำลังรอคอยการช่วยเหลือจากผู้มีปัญญามีใจบริสุทธิ์สะอาดถ้าคนส่วนมากไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้วพวกเขาเหล่านั้นจะมีใครให้เป็นที่พึ่งได้ทั้งทางกายและทางใจกันนครากล่าวว่าการช่วยเหลือนั้นต้องกระทำแน่สังคมมนุษย์ช่างลึกลับซับซ้อนนักการช่วยเหลือจึงควรมีวิธีการอันเหมาะสมด้วยการจะกระโดดลงไปแก้ปัญหาของสังคมต้องกระทำการด้วยความรอบคอบไม่เช่นนั้นนอกจากจะไม่เกิดประโยชน์อันใดต่อใครๆในสังคมแล้วยังจะมีอันตรายถึงชีวิตของตัวเราเองด้วยประภาสกล่าวต่อว่า นคราเพื่อนรักท่านพูดได้ ถูกต้องตรงใจของข้าพเจ้ายิ่งนักท่านสมกับเป็นศิษย์แห่งสำนักธรรมนำพาแม้ท่านจะเป็นรุ่นน้องของเราถึง4 ปีก็ตามแต่จากที่ได้ฟังสิ่งที่ท่านได้กล่าวออกมาข้าพเจ้านั้นเชื่อในภูมิปัญญาของท่านเป็นอันมากท่านจะต้องเป็นบุคคลหนึ่งที่พวกเราต้องการในการช่วยเหลือในการแก้ปัญหาสังคมที่กำลังแย่ลงไปทุกวันท่านนั้นกล่าวได้ถูกต้องแล้ววิธีการเป็นสิ่ง สำคัญคนที่มีหลักการอย่างเดียวกันมีจุดมุ่งหมายแบบเดียวกันใครที่จะถึงจุดมุ่งหมายหรือไม่นั้นอยู่ที่วิธีการอันถูกต้องเหมาะสมหรือไม่ต่างหากนครากล่าวว่า ก่อนอื่นเราจะต้อง เชื่อในความบริสุทธิ์ใจของเราว่ามีความสุจริตต่อประชาชนจริงๆหรือเรามีความมักใหญ่ใฝ่สูงเพื่อตัวของเราเองเพื่อดำรงตนเป็นผู้มีอำนาจเสียเองแต่เอาเรื่องของประชาชนมาบังหน้าปรพาสกล่าวว่าคนส่วนมากมักจะเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตนและของพรรคพวกของตนเองเท่านั้นเมื่อตัวเราหรือพรรคพวกได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับความผิดก็ปรับเปลี่ยนแก้ไขให้เป็นความถูกคนส่วนน้อยมากมักเห็นแก่พวกและเห็นแก่ตัวมากกว่าเห็นแก่ความถูกต้องความเที่ยงธรรมแม้ผู้ที่มีหน้าที่จับคนผิดไปลงโทษแต่หากผู้ที่กระทำผิดเป็นคนของพรรคพวกตัวเองก็จะพยายามหาหน ทางแก้ไขให้เป็นผู้ไม่ผิดหรือให้พ้นจากโทษทั้งหลายเสียผู้ที่ถูกกระทำไปแล้วก็จะกลายเป็นเจ็บตัวสูญเสียทรัพย์ไปเสียเปล่าเมื่อสังคมมนุษย์ไม่สามารถทำลายความเห็นแก่ตัวและของพรรคพวกลงได้การเรียกร้ององหาความยุติธรรมก็เปรียบได้กับเสียงร้องของนกกาที่ผู้คนได้ยินเสียงร้องแต่ไม่มีใครสนใจที่จะมารับฟังอันหนึ่งผู้รักษาความยุติธรรมในสังคมนั้นคือผู้ที่มีอำนาจนี้กล่าวโดยทั่วไปเมื่อใครมีอำนาจขึ้นมาเขาก็กดหัวเราจิกหัวเราสิ่งที่เขาได้กระทำลงไปนั้นเขากลับมองว่านี่คือความยุติธรรมแม้คนทั้งเมืองจะมองเห็นว่าไม่ยุติธรรมก็ตามเมื่อคนใหญ่คนโตมีอำนาจวาสนาบารมีเห็นว่ายุติธรรมเสียแล้วใครจะไปเถียงได้เหมือนลูกแกะไปเถียงกับสิงโตก็มีแต่จะถูกจับกินจะมีกระต่ายกวางหรือลิงเข้าไปขัดขวางอย่างนั้นหรือเราได้เกิดได้เติบโตมาในเมืองของเราบรรพบุรุษได้เสียสละเลือดเนื้อเพื่อปกปักรักษาบ้านเมืองไว้ให้กับชนรุ่นหลังแต่จะทำอย่างไรถึงจะไม่ให้คนเลวคนคดโกงคนทุจริตขึ้นมาปกครองบ้านเมืองงอและให้คนดีคนสุจริตได้มาปกครองบ้านเมืองส่วนเรื่องอำนาจนั้นถ้าเราปล่อยให้คนทุจริตใช้ก็เปรียบได้กับการที่เรายื่นดาบให้กับโจรมาปล้น มา ทำร้ายเรานคราตอบกลับว่าข้าพเจ้าเห็นด้วยกันกับท่านแต่เรื่องแบบนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่ต้องทำแบบค่อยเป็นค่อยไปต้องใช้เวลาเริ่มแรกต้องประเมินกำลังของเราเสียก่อนไม่ใจร้อนจนเกินไปและข้าพเจ้ายืนยันกับท่านตามความรู้สึกของข้าพเจ้าว่าธรรมย่อมชนะอธรรมเสมออธรรมต้องพ่ายแพ้ไปในที่สุดเพียงแต่จะใช้เวลาน้อยหรือมากก็สุดจะอย่างได้เท่านั้นเอง ฉะนั้นไม่ว่าการจะกระทำการใดๆจงยึดธรรมไว้เป็นที่ตั้งเสมอพวกเขาสนทนากันได้เพียงเท่านี้ก็ได้ยินเสียงกลองดังแว่วเข้ามาประภาสสะดุ้งเล็กน้อยก่อนที่จะเอ่ยว่า มากัน แล้วจากนั้นเขาก็ลุกขึ้นและทุกคนที่เหลือก็ลุกขึ้นตามสายตามองไปยังทางเสียงที่กลองดังแว่วมาและก็ค่อยๆผ่านสวนสาธารณะนี้ไป